เราจะมาดูกันในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคม นะทางด้านสังคมนะทางด้านประวัติศาสตร์ไม่เอาเนาะ ใช่ไหมสังคมจะคู่ประวัติศาสตร์ใช่ไหมลูก เออเนาะอ้าวการเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคม เด็กในวัยนี้นะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคมอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราบอกซิถ้าอยู่ในสังคมเนี่ยในสังคมห้าทับ สามเป็นยังไงสังคมของเราเป็นยังไงลูก รักเพื่อนรักเพื่อนในห้องเดียวกันไหม รักแล้วเพื่อนต่างห้องรักไหม อ้าว รีบบอกชัดถ้อยชัดคำเลยไม่รักรักไม่รัก รักสมมุติว่าเพื่อนในห้องเราไปมีเรื่องเนี่ยมีเรื่องสมมุตินะลูกนะ ไปทะเลาะแค่ทะเลาะเถียงกับเพื่อน ห้องหนึ่งอ่า เราในห้องจะทำยังไง จริงๆนะเอาเรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริง ไม่ใช่ไปช่วยเถียงแทนเหรอ ฮะห้ามหรือไม่ห้าม เออห้ามนะห้ามเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคมนะคะ ก็บอกว่าเด็กในวัยนี้นะคะต้องการการยอมรับจากเพื่อนและสังคม นะ ต้องการการยอมรับจากเพื่อน เพื่อนบอกว่ายี่วันนี้แต่งตัวไม่สวยเลย เราก็จะเครียดเกิดความเครียดวิตกกังวล พรุ่งนี้เอาใหม่ ฉันจะต้องแต่งตัวให้สวยฉันจะต้องมีเสื้อผ้าใหม่ๆว่าแล้วกลับไปบ้านกับแม่ พาไปห้างเดี๋ยวนี้เลย ไปซื้อชุดใหม่เพื่อนบอกว่าวันนี้ลูกไม่สวย แม่บอกลูกเอ้ยมันมืดแล้วลูก รถลาก็ไม่มีฝนก็ตั้งท่าจะตกและ ไม่ได้แม่ต้องไป อ่าอารมณ์อารมณ์รุนแรงขึ้นทันทีไม่ได้แม่ต้องไป จะไปหรือไม่ไปแม่บอกมาเลยว่าแล้วก็ร้องไห้ แม่ไม่รักหนู ยังไงคะแม่ก็ต้องพาไปถูกไหมคะ พอวันรุ่งขึ้นแต่งตัวสวยมาเลยเพื่อนก็บอกยี่ สีก็ไม่เข้าตาเลยซื้อเสื้ออะไรก็ไม่รู้ ยังไงคะ เอาอีกแล้ว อารมณ์ร้อนอีกแล้วแม่ ไปลงที่แม่เลย นะ ไปที่ไหนเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนห้างแม่ห้างนี้ไม่ดีผ่านน้อย ไม่มีให้เลือกว่าแล้วแม่ก็พาไปตลาดนัด มีทุกอย่างให้ท่านเลือกถูกไหมราคาก็ย่อมเยาด้วย นะเพราะว่าในวัยของนักเรียนถ้าเพื่อนชมว่าโอ้ วันนี้แต่งตัวสวย เป็นยังไงคะเดินยิ้มทั้งวัน ข้าวไม่กินก็อิ่ม เพราะอิ่มอิ่มอะไรลูก อิ่มอิบอิ่มคำชมจากเพื่อนแค่เพื่อนชมหน่อยเดียวเป็นไงคะ มีความสุขเลยอิ่มไปหมดทุกอย่างนั่งยิ้มร้องเพลงอืมอืมอืม เหมือนคน สติไม่ดี นะเอามาดูข้อที่สองการเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคม ชอบเลียนแบบเพื่อนแน่ชอบเลียนแบบเพื่อน นะสมัยที่เด็กๆเป็นนักเรียนชั้นอนุบาล น้องอนุบาลเนี่ยชอบเลียนแบบใครลูก ทำแบบใคร เลียนแบบครู นักเรียนมีน้องอยู่ที่บ้านไหม มีไหมอ่ะ คนที่มีคนสมมติว่าคนที่มีเนี่ย ถ้าน้องเข้าโรงเรียนแล้วลองกลับไปดูพฤติกรรมน้องสิ น้องจะหาไม้เรียวมาหนึ่งอัน นั่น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 แล้วก็เอาไม้ตีอะไร ตีโต๊ะ นั่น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 ไม่นั่นเดี๋ยวจะเดินตี นะหรือ ไปเอาดินสอมาเขียนกอไก่เดี๋ยวนี้ นี่ต้องลาดจากข้างล่างขึ้นไปมีอยากหัวอ่า จะเรียนพฤติกรรมครูน้องอนุบาลแต่เราเราย่างเข้าสู่วัยรุ่นเรียนแบบใคร เพื่อนแล้วครูนี่ไม่เรียนแบบแล้วครูนี่เฉยไปเลย นะครูหรือผู้ปกครองไม่ได้อยู่ในสายตาของนักเรียน นะนักเรียนในวัยนี้จะเลียนแบบเพื่อน วันนี้เพื่อนมี กระเป๋าโดเรมอนนะสมมุติ วันรุ่งขึ้น ฉันก็มีของฉันบ้างแต่ของฉันดีกว่าเธอเพราะฉันมีโดเรมอนสองตัวอ่า เห็นไหมคะ จะชอบเลียนแบบในสิ่งใหม่ๆกับเพื่อนถูกไม่ถูกเริ่มยิ้มทันทีแสดงว่าถูกใจวัยรุ่น นะเด็กในวัยนี้ชอบเลียนแบบเห็นเพื่อนมี อะไรนะตัวการ์ตูนโปเกมอนเหรอ อะไรนะ อ๋อโปเกมอนแหมเรียกผิดไปหน่อยพอดีไม่ใช่วัยรุ่น ฮะมีโปเกมอนใช่ไหมตัวละกี่บาท สิบบาทกินได้ไหม แล้วซื้อมาทำไม ก็นี่ซื้อมาเล่นไงสมมุติว่าวันนี้เรามีสองตัวเสียตังค์ไปยี่สิบบาท เพื่อนบอกอ๋อ อรพินมีสองตัว ฉันต้องมีมากกว่ามาแล้วฉันก็ไปซื้อมาสามตัวปีกี่สิบแล้วสามสิบ สามสิบถ้าเอาตังค์ไปซื้ออะไรได้บ้าง เออข้าวจานหนึ่งข้าวมันไก่จานหนึ่งอิ่มหมีพีมัน โปเกมอนสามตัวอิ่มไหม อิ่มอะไรอิ่มเหมือนกันแต่อิ่ม อิ่มใจอิ่มทิพย์ฉันมีมากกว่าเธอที่มีสามตัว ไหนไหมแต่ถ้าเมื่อใดโดนคุณครูเห็นคุณครูลิฟสามตัว เออสามสิบการลิฟไปอิ่มทิพย์ไหมทีนี้ เกิดการวิตกกังวลเครียดเออรู้อย่างนี้ซื้อข้าวกินดีกว่าตั้งสามสิบ ใช่ไหมเออเพราะฉะนั้น ลอกเลียนแบบแต่ในสิ่งที่ ที่ดีที่ถูกต้องอ้าวมายอม ข้อที่สามยอมบ้าง ยอมรับความคิดเห็นของเพื่อน ในวัยนี้เพื่อนยอมรับหมดเพื่อนสั่งซ้ายไปซ้ายเพื่อนสั่งขวาไปขวาครูสั่งซ้ายเฉยนิ่ง แม่เรียกลูกเอ้ย หยิบ น้ำปลาให้แม่หน่อยเอามีดเลยเหรอลูก แม่เดี๋ยวก่อน ลูกเอ้ยไปซื้อไข่ให้แม่สักสามฟอง เดี๋ยวสิแม่แป๊บหนึ่งแม่แป๊บหนึ่ง ยังเล่นเกมไม่เลิก เดี๋ยวแม่แป๊บหนึ่งเร็วสิลูกกระทะแม่ร้อนแล้ว อ่า แม่นี่ไม่รู้เรื่องแม่รีบแม่ก็ไปสิแป๊บเดียว อ่าแต่ถ้าเพื่อนบอก เพื่อนบอกอุ๊ย เอาการบ้านมาลอกหน่อย เอาไปเลยเพื่อน อ่าเห็นไหมเพื่อนบอกหิวน้ำซื้อน้ำให้เราแก้วสิ ไปเลยตังเพื่อนก็ไม่เอาซื้อให้เพื่อนกินฟรีตังหาก เพราะว่ายอมยอมยอมเพื่อนทุกอย่างรักเพื่อน นะนี่ก็คือในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางด้าน สังคมเขาบอกว่าในวัยของนักเรียนนะในย่างเข้าสู่วัยรุ่นหรือวัยรุ่นนี้นะคะ ถ้าคบเพื่อนดี นะเป็นไงคะคบเพื่อนดีเราก็จะ ดีตามไปด้วย แต่เมื่อใดที่เราคบเพื่อนไม่ ไม่ดีชีวิตเราก็จะ ไม่ดียิ่งกว่าเพื่อนอีก ถูกไหม เพื่อนเขาไม่ดีแล้วเราไปคบคนไม่ดีเราก็ต้องไม่ดีกว่าเพื่อนคนนั้น เพราะว่าเราโดนเพื่อนคนที่ไม่ดี สั่งเราหลอกเราทุกอย่างแสดงว่าเราไม่มีความคิดเป็นของตัวเองถูกไหมถูกเพื่อนจูง จมูก เหมือนใครที่โดนจูงจมูก วัวควายโดนจูงจมูกไปเรื่อยไปไถนาไม่ไถใช่ไหมตีเปี้ย ควายเป็นไงเดินควายเมื่อยควายเหนื่อยได้ไหม พอพอหยุดเมื่อไหร่ก็โดนตีเปี้ย อ่าก็เหมือนกันถ้าเราคบเพื่อนไม่ดีนะตัวเราจะไม่ดีกว่า เพื่อนอีกเพราะนั้นเวลาคบเพื่อน ให้ดู นิดหนึ่งว่าเพื่อนคนนี้นิสัยเป็นยังไงนิสัยเรียบร้อยตั้งใจเรียนไม่เกเรเพื่อน ไม่รักเล็กขโมยน้อยพูดจาไพเราะอ่อนไหวอุ้ยรีบรับมาเป็นเพื่อนเลย นะส่วนคนไหนเพื่อนคนไหนที่ชอบข่มขู่เรานะชอบแกล้งเรา ชอบขโมยของเรา เราเอามาเป็นเพื่อนไหม ไล่เลยชิวชิวชิวจะไปไหนก็ ไป นะเพราะนั้นเรา เป็นไงคะต้อง ต้องรู้จัก เลือก คบเพื่อนนะเอาละค่ะตอนนี้ เดี๋ยวคุณครูจะดูซิว่า นักเรียนครูนะนักเรียนของคุณครูที่น่ารักทุกคนเนี่ย ชอบใคร ชอบใครคะ ชอบใคร ชอบใครก็ไม่รู้อ้าว ชอบใครให้นักเรียนนำภาพดารามาถูกไหมลูก